สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน วันนี้เกษตร Part Time อยู่ที่แปลงมันสำปะหลังระยองเจ็ดสองอีกแปลงหนึ่งนะครับ แปลงนี้ก็มีเนื้อที่สามไร่นะครับ ปลูกวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ ปัจจุบันก็อายุ สอง เดือนกับ ยี่สิบ วันนะครับ แปลงนี้เกษตร Part Time มีโอกาสเข้ามาถ่ายทำให้พี่น้องได้รับชมแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับ ผลกระทบของการใช้ยากำจัดหญ้ากลูโฟซิเนตในมันอ่อนนะครับ หลังจากฉีดกำจัดหญ้าครั้งแรกไปนะครับ เกษตร Part Time ก็ให้คนมาเก็บหญ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า หลังจากใช้ยากลูโฟซิเนตนะครับกำจัดหญ้าไปประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์แล้วนะครับ เกษตร Part Time พบว่านะครับ หญ้าที่เหมือนจะตายแล้วนะครับ อยู่ในอาการโคม่านะครับ ก็กลับฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ เกษตร Part Time จึง ให้คนมาฉีดหญ้าซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่รอบนี้นะครับ เกษตร Part Time เลือกใช้ไกลโฟเซตนะครับ ในการกำจัดหญ้านะครับ หลังจากฉีดผ่านไป สิบห้า วันนะครับหญ้าก็ ตายประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนื่องจากหญ้าเป็นหญ้าที่แก่นะครับ การจะฉีด ให้ตายนั้นนั้นก็พบว่าเป็นเรื่องค่อนข้างยากนะครับ ประกอบกับ หญ้านะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ เกิดใกล้ชิดกับต้นมันสำปะหลังนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การที่จะฉีดให้โดน ต้นหญ้าเต็มๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่มีผลกระทบกับต้นมันสำปะหลังให้น้อยที่สุดนะครับ จึงเป็นเรื่องยากนะครับ ที่จะทำให้ หญ้าตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประกอบกับหญ้าบางชนิดนะครับ เป็นหญ้าที่เป็นปล้องๆนะครับ ถ้าหญ้าชนิดนี้นะครับ ล้มลงแล้วก็มีส่วนใดไปแตะพื้นดินนะครับ ส่วนนั้นนะครับก็จะกลายเป็นรากนะครับ และหญ้าก็ จะฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างต้นตรงหน้านี้นะครับ ก็ฉีดมาสองรอบแล้วนะครับ ก็ยัง ตายค่อนข้างยากนะครับ ก็มีโอกาสที่จะฟื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่โดยภาพรวมนะครับ มันสำปะหลังแปลงนี้นะครับ ก็คุมหญ้าได้ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ และเช่นเคยนะครับ แปลงนี้เกษตรพัฒนาก็ปลูกที่ระยะห่างที่ เมตรคูณเมตรสี่สิบนะครับ มันแปลงนี้นะครับ ตั้งแต่ปลูกจนถึงปัจจุบันนะครับ ก็มีการเข้ามาให้ปุ๋ยทางดินครั้งเดียวนะครับ ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งตอนนั้นมันสำปะหลังแปลงนี้ก็อายุ หกสิบห้า วันนะครับ หลังจากให้ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ฝนก็ไม่ตกลงมาอีกเลยนะครับ จนกระทั่งสามวันที่ผ่านมานะครับ ฝนก็เริ่มตกลงมาอีกครั้งนะครับ ก็อาจจะทำให้มันแปลงนี้นะครับ มีการเจริญเติบโตที่ ค่อนข้างช้านิดนึงนะครับ เมื่อเทียบกับมันแปลงอื่นของเกษตร Part Time นะครับ สูตรปุ๋ยที่เกษตร Part Time ให้นะครับ ก็เป็นสูตรที่เกษตร Part Time ใช้ประจำนะครับ ก็คือ สิบสี่ เจ็ด สามสิบห้า นะครับ สูตรที่มี ธาตุรองคือแมงกานีสนะครับ แล้วก็ธาตุเสริมคือโบรอนนะครับ อัตราส่วนที่ให้นะครับ สามไร่นี้ก็ใช้ปุ๋ยไปทั้งหมดนะครับ หนึ่งกระสอบกับ ห้ากิโลนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับ ตกไร่ละ สิบแปดจุดสามสาม กิโลนะครับ หลังจากให้ผ่านไปแล้วนะครับ ประมาณ สิบแปด วันนะครับ ตอนนี้มันสำปะหลังโซนที่โตเร็วที่สุดนะครับ ก็จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณเมตรหกสิบเมตรเจ็ดสิบนะครับ ก็ท่วมหัวของเกษตร Part Time นะครับ ส่วนโซนที่โตช้าหน่อยนะครับ ก็จะเป็น โซนที่อยู่ บริเวณใกล้ต้นไม้นะครับ แปลงนี้จะมี ต้นกุงค่อนข้างเยอะนะครับ มีจำนวนทั้งหมดหกต้นนะครับ ซึ่งบริเวณใต้ต้นกุงนะครับ ก็จะมีรากออกมานะครับ ทำให้โซนนั้นนะครับ การไถ ก็จะลำบากเล็กน้อยนะครับ ทำให้ไถไม่ค่อยเข้านะครับ ประกอบกับในช่วงเช้าในช่วงบ่ายนะครับ ร่มเงาของต้นกุงนะครับ ก็จะเป็นอุปสรรคต่อการเจริญเติบโตของมันสำปะหลังนะครับ เนื่องจากมันสำปะหลังได้รับแสงไม่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตนั่นเองนะครับ ส่วนโซนนี้นะครับ เป็นโซนท้ายร่องนะครับ ก็จะมีการเจริญเติบโตที่ค่อนข้างสม่ำเสมอที่สุดนะครับ ความสูงโดยเฉลี่ยของโซนนี้ก็อยู่ที่ประมาณเมตรห้าสิบถึงเมตรหกสิบนะครับ ส่วนทรงพุ่มนะครับ ก็เริ่มมีการแตกกิ่งบ้างประปรายนะครับ ถึงแม้ว่าจำนวนต้นที่แตกกิ่งนะครับ จะมีจำนวนน้อยกว่าแปลงก่อนหน้าของเกษตร Part Time นะครับ แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้นะครับ เพราะว่า แปลงก่อนหน้านั้นนะครับ เกษตร Part Time ให้ปุ๋ยเคมีทางดินนะครับ ตกไร่ละเกือบหนึ่งกระสอบนะครับ แต่แปลงนี้นะครับ เกษตร Part Time ให้ปุ๋ยเคมีทางดิน อยู่ที่ สิบแปดจุดสามสาม กิโลต่อหนึ่งไร่เท่านั้นนะครับ หรือถ้าคิดเป็นต้นทุนนะครับ ปุ๋ยกระสอบละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ส่วนที่เกินมา ห้า กิโลนะครับ รวมกันแล้วก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า บาทนะครับ เฉลี่ยเป็นตัวเงินแล้วก็จะตกอยู่ที่ไร่ละ สี่ร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับ แต่แปลงนี้นะครับเกษตร Part Time ไม่ได้ลงทุนแค่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวนะครับ ก่อนปลูกแปลงนี้ก็มีการรองพื้นด้วยขี้ไก่แกลบ ไร่ละ สี่สิบ กระสอบนะครับ ค่าใช้จ่ายก็ตกอยู่ที่ กระสอบละ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ยี่สิบสอง บาทเป็นค่าขี้ไก่นะครับ ส่วน สาม บาทก็จะเป็นค่าแรงในการโรยขี้ไก่นะครับ หนึ่งไร่ใช้ สี่สิบ กระสอบนะครับ ค่าใช้จ่ายปุ๋ยคอกนะครับ ก็จะตกอยู่ที่ไร่ละ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะครับ เมื่อรวมกับค่าใช้จ่ายที่เป็นส่วนของปุ๋ยเคมีนะครับ แปลงหนึ่งนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เป็นส่วนของปุ๋ยนี้อยู่ที่ประมาณนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง บาทถ้วนนะครับ ก็เป็นไอเดียนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ที่มีงบประมาณไม่เยอะนะครับ อย่างของเกษตร Part Time นี่นะครับ มีงบอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับ เกษตร Part Time จัดสรรไปลงที่ ปุ๋ยคอกนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นก็คือ หนึ่งพัน บาทถ้วนนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกษตร Part Time นำมาซื้อปุ๋ยเคมีนะครับ สาเหตุที่เกษตร Part Time ทำอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเรานำเงินทั้งหมดนะครับ ไปลงที่ขี้ไก่แกลบอย่างเดียวนะครับ ข้อดีของขี้ไก่แกลบนะครับ ก็จะอยู่ที่การมี ธาตุอาหารค่อนข้างครบถ้วนนะครับ แต่ธาตุอาหารก็ จะมีเพียงปริมาณเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ โดยเฉพาะธาตุอาหารหลักนะครับ ก็จะมี ไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ถ้าเราแบ่งเงินออกเป็นสองส่วนแบบนี้นะครับ เราก็จะได้ธาตุอาหารที่ครบถ้วนนะครับ และเงินที่เหลือส่วนหนึ่งนะครับ เราก็สามารถนำมาจัดสรรนะครับ เพื่อซื้อปุ๋ยเคมีในสูตรที่เราต้องการได้นะครับ ซึ่งสูตรปุ๋ยที่เกษตร Part Time ใช้นะครับ ก็จะมีส่วนทั้งในการ เร่งการเจริญเติบโตและก็การลงหัวไปในคราวเดียวกันนะครับ เพราะว่าสูตรที่ใช้นะครับก็คือ สิบสี่ เจ็ด สามสิบห้า นะครับ บวกแมกนีเซียมและก็โบรอนนะครับ ก็จะช่วยทั้งการเจริญเติบโตนะครับของรากลำต้นและก็ใบนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ก็ช่วยในการสะสมแป้งของมันสำปะหลังของเราได้นะครับ เมื่อพิจารณาจากการเจริญเติบโตของแปลงมันแปลงนี้นะครับ เกษตร Part Time ก็คิดว่าเกษตร Part Time ตัดสินใจค่อนข้างถูกนะครับ เพราะว่ามันแปลงนี้นะครับ มีอัตราการเจริญเติบโตนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับ ถึงแม้จะมีการเจริญเติบโตที่ช้ากว่าแปลงก่อนหน้าที่เกษตร Part Time เคยถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชมนะครับ แต่เมื่อเทียบกับแปลงมันสำปะหลังข้างเคียงแล้วนะครับ แปลงนี้ก็ถือว่ามีการเจริญเติบโตที่เร็วกว่าอย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่ามันแปลงนี้เป็นแปลงที่อยู่บนที่สูงนะครับ หรือว่าที่โคกที่ดอนนะครับ การเจริญเติบโตจึงค่อนข้างช้ากว่าแปลงมันก่อนหน้านะครับ ที่เป็นดินทรายนะครับ และ ก็อยู่ในบริเวณที่ลุ่มกว่าแปลงนี้อย่างชัดเจนนะครับ เกษตร Part Time หวังว่านะครับ ข้อมูลนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ให้แก่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมขอบคุณครับ